เลยครับจับหอย ใหญ่ไหม
No, sir!
ไหนน้องปลาตะกิดนะฮะโอ้นี่ฮะ นะครับ โอ้ ว้าว นั่งขนาดนี้เลยเหรอ ระวังหอยจะกัดหำนะฮะ <laughs> ระวังหอยจะกัดหำนะระวังให้ดีนะ ถ้าไปถึงบ้านนะหำหายทำไง สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับผมอยู่ที่ปงตะแบกนะครับผม Dr.ชาลอและก็ครอบครัวตลอดนะครับตอนนี้ เราอยู่ที่ปงตะแบกนะครับและก็ที่สำคัญนะครับในช่วงของสภาวะที่เราหนีโควิด -19 นะครับมา กักตัวแล้วก็มาลี้ภัย <laughs> เชื้อโรคนะครับอยู่ที่ปงตะแบกก็จำเป็นที่จะต้องหาอาหารการกินนะครับทั้งเก็บผักบุ้งนะครับทั้งหาหน่อไม้ทั้งอะไรกินกันนะครับเพื่อลดค่าใช้จ่ายวันนี้เป็นอีกหนึ่งภารกิจของครอบครัวตัวหล่อที่เราจะต้อง นะฮะ มาหา หอย นะครับ หาหอยนะครับซึ่งตอนนี้นะฮะน้องปลัด กับ อาทินนะครับได้ลงไปที่ บ่อแล้วครับเพื่อไป งมหอยกันนะครับอ่ะเราไปดูสิครับว่าได้อะไรบ้างครับน้องปลัดได้หอยเยอะไหมครับ
เนี่ยปัดเลือกตัวใหญ่เลย
เนี่ย
โอ้นี่ฮะ ว้าวนะครับ
อู้
ได้เยอะไหมครับ
นี่ครับ
นะฮะ
ผมเจอมันติดกัน
วิธีในการคัดเลือกหรือว่าแยกหอยเนี่ยน้องปลัดมีวิธียังไงฮะ
โยน
โยน <laughs> โอ้มาแล้วนะครับ
นี่ปัด
ทางมะพร้าวนะครับหอยเนี่ยฮะจะเกาะทางมะพร้าวมาแล้วครับนี่ไง นะครับ ครับนี่นะครับท่านผู้ฟังครับ ก็กำลังคัดแยกหอยกันอยู่นะครับเอาตัวใหญ่ๆนะฮะ น้องปลัด เป็นไงบ้างครับประสบการณ์ชีวิต เลือกนะครับคัดแยกหอยน้องปราบจะช่วยไหมน้องปราบเลือกได้นะครับลงไปเลือกได้นะฮะ
หนูได้ตัวใหญ่ใหญ่ไก่
ตัวใหญ่ไหมครับ
เอ๊ะป้าป้าเร็ว
โอ้ตัวใหญ่มากเลยครับอ้าว นะครับเอาไปใส่กระแป๋งเลยนะครับ น้องปราบหยิบหอยใส่กระแป๋งเลยครับ
นี่บัตรเลือกเลยให้ตัวใหญ่นะ
นะฮะ ตอนนี้ก็วิธีการคัดเลือกนะครับ โอ้นี่ฮะเห็นไหม
ไงไหม
<laughs> เป็นไง
มาเก็บแล้วเนี่ยตัวใหญ่
เก็บเลยเก็บเลยครับ
นี่บัตรนี่
เนี่ยมาเก็บเลยครับน้องปลื้มน้องปราบไปเก็บหอยได้ด้วยลูก นะฮะ สังเกตนะครับ หอยพวกนี้มันจะอยู่กับทางมะพร้าวนะ ก็วิธีการเลี้ยงนะครับก็ตัดทางมะพร้าวโยนไปแล้วก็เอาหอยนะครับมาแพร่พันธุ์ได้ขยายเผ่าพันธุ์ไป เอาน้องปราบนะครับน้องปราบเก็บหอยด้วย อ่ะน้องปราบ เป็นไงบ้างโอเคไหม เนี่ยดูหอยนะฮะ เย็นนี้เราจะทำอะไรกันดีเอ่ยกับหอยละนี้น้องปราบ ไม่รู้อ่ะ <laughs> อ่ะโอเคครับอ่ะ เอาน้องปราบเอากระแป๋งไปให้อาเทนปะนะครับ เพื่อใส่หอยนะฮะ นี่คือบรรยากาศนะครับของการ อยู่แบบพอเพียงนะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับไหลสดๆเลยครับจับหอย ใหญ่ไหม ไหนน้องปลาตะกี้นะฮะโอ้นี่ฮะ นะครับ
ลูก
โอ้ ว้าว พระเจ้าช่วยนะครับหอยใช่ไหมฮะ หอยเนี่ยนะครับ เราเก็บ ไม่เก็บข้างบนเลยครับตัวนี้นะเทนเอาทางมะพร้าวขึ้นมาข้างบนแล้วเนี่ยหอยมันอยู่ตามทางมะพร้าวเห็นไหม เนี่ยเลือกตัวใหญ่ๆเลยได้เลยเนี่ย นะ เป็นไงครับน้องปราบโอเคไหม โอเคนะฮะ มาเก็บนี้เลยเนี่ยก็ขยมเขย่าเดี๋ยวยังไงมันก็ นะฮะ นี่ไงเนี่ยไปเก็บข้างบนได้เลยเอาไปเก็บใส่เลยน้องปราบ นี่น้องปราบ นี่ไงหอยเยอะเลยเนี่ย มาเก็บหอยนี่เลยเนี่ย มานี่เลยนี่ลูกเนี่ยเอากระแป๋งมานี่ทีนี้เก็บนี่เลย
นี่จะเก็บตอน ประมาณน้ำ
ฮะขึ้นมาเลยลุกขึ้นมานี่มาเก็บข้างบนเลยเนี่ยอาเทนเขย่าแล้วเนี่ยเก็บไปเลยใส่กระแป๋งเลยครับน้องปราบเอากระแป๋งมาให้พี่ด้วยครับ ปราบครับ เอากระแป๋งมาให้พี่ปราบด้วย โอ้ มันนี่ไง หอยเบรงเบรปุ๊บนะเต็มไปหมดเลยนะฮะ เอาปัดเลือกเลยครับเนี่ยเขย่าแล้วเนี่ยตกแล้ว นะฮะ ที่กรุงเทพจะกินหอยไหมฮะจะเอาไปเผื่ออุดมสุข <laughs> อุดมสุขติดโควิดไหมตอนนี้ สถานการณ์เป็นไงบ้าง นะครับตอนนี้ นะฮะเรา ครอบครัวตัวหล่อครับมีกิจกรรมนะครับในการงมหอยกันอยู่นะฮะ สระน้ำนะครับ นะครับงมหอย อันนี้หอยขมใช่ไหม หอยขม นะฮะมันก็กิโลหนึ่งก็เท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่เนี่ย70 ถึง 80 บาทใช่ไหมฮะหอยขมเนี่ยอ่ะ นี่ น้องปราบ เก็บหอยใส่กระแป๋งด้วยลูก หนูวางกระแป๋งก่อนก็ได้ฮะ โอเคไหมครับ <laughs> ระวัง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  นะฮะ วางกระแป๋งก่อนก็ได้นะครับวางกระแป๋งก่อนก็ได้นะครับวิธีเก็บหอยแล้วก็เลี้ยงหอยนะฮะก็โดยการตัดทางมะพร้าวนะครับโยนมาที่บ่อนะครับแล้วหอยพวกนี้ นะฮะมันก็จะเกาะทางมะพร้าวแล้วก็หากินของมันไป นะพอเราเลี้ยงนะครับจนเติบโตจนโตแล้วเราก็ นะครับเก็บได้เอาไปขายได้นะฮะเนี่ย
ลูกเอาไปฝากที่อุดมสุขก็ได้
นะครับ เราจะไปฝากที่อุดมสุขใช่ไหมฮะ
เอาไปฝากพี่ๆ
ไปฝากพี่ๆเขาที่อุดมสุขใช่ไหมถามที่อุดมสุขใครจะเอาหอยบ้าง หอย Dr.ชาลอว์
เฮ้ย
นะ น้องปราบวางกระแป๋งแล้วก็ช่วยเขา ได้ โอเค นี่มาช่วยกันเก็บหน่อยเนี่ย
ตำนานกฎหมายวิชา
ปาดเล่นเล่นเล่นนั่งขนาดนี้เลยเหรอ ระวังหอยจะกัดหำนะฮะ <laughs> ระวังหอยจะกัดหำนะระวังให้ดีนะ ถ้าไปถึงบ้านนะหำหายทำไงอ่ะ หอยมันกัดหำ
ทำไมแม่ ไม่ขยับอ่ะ
ไอ้หนุ่มหน้ามน
ไหนก็มันเข้าไปอยู่ในเปลือกไปแล้วไงหอยมันมีตัวมันอยู่ในเปลือกนะลูก
ถ้ามันออกมาอยู่
นะ
ทอดทิ้งใคร
เวลาเราลวกใช่ไหมหรือว่าเกาะตูดมันเนี่ยเฉาะตูดมันเนี่ยนะ มันก็ เพื่อให้ความร้อนเข้าไปแล้วก็แกะ เปลือกได้ง่าย แกะฝามันได้ง่ายนะ โอเคไหมครับ อ่ะนี่คือบรรยากาศของการ เก็บหอยนะครับซึ่งเป็น signature
ขยับอ่ะ
ไหน
เนี่ยมันตัวเนี้ย
อ๋อมันกำลังคลืบคลานลูกแล้วหอยมีขาไหมลูก อ้าว แล้วมันขยับได้ยังไงล่ะ โอเคโอเค อ่ะนี่คือการไลฟ์สดนะครับ ของ น้องปรัด น้องปราบและครอบครัวตัวรอนะครับในการ เก็บหอยนะฮะซึ่งมื้อนี้ น่าจะ ได้เยอะเช่นเดียวกันนะฮะ โอเคไหมฮะ อ่ะว่าไงครับน้องปราบว่าไงครับ
ว่า สวยไหม
พอแล้วครับพอแล้วเนาะ
ไปแล้ว
โอเคครับพอแล้วนะครับอ่ะน้องปราดล้างมือ ล้างเอาจะงมต่อไง นะอยู่ในสระต่อนะ นะนี่คือบรรยากาศนะครับที่สระของ ครอบครัวตัวรอนะครับท้ายบ้านนะครับอยู่ที่ท้ายบ้านนะครับเราก็ ไว้ เก็บน้ำนะครับซึ่งตอนนี้หน้าแล้งแล้วนะครับก็ น้ำก็จะลดน้อยถอยลงนะครับตามกาลเวลาเช่นเดียวกันนะครับอ่ะขอบคุณทุกท่านนะครับที่ร่วมกดชมกดไลค์กดแชร์ กับกิจกรรมในการงมหอย นะครับของน้องปราดและน้องปราบนะครับ วันนี้ครอบครัวตัวรอขออนุญาต ลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะครับ น้องปราดขอบคุณครับก่อนแล้วสวัสดีก่อนครับขอบคุณครับขอบคุณครับโอเค อือฮึ หมอแมง
ปัดตัวใหญ่นี่ แค่สองแค่ก้านเดียวก็แทบพอกินแล้ว
เห็นไหม ก้านเดียวก็แทบจะพอกินแล้วนะฮะ
เย้
เป็นไงบ้างน้องปราดเป็นไงบ้างครับ
โอ้ตัวนี้มันหลง
โอเคไหมลูก นะครับตอนนี้ทั้งอาทินและก็ นะครับ
อันนี้เปลี่ยน นี่หมดแล้วเดี๋ยวแต่อันไม่ใหญ่เปลี่ยน
หนึ่ง
การนี้มีไหม
จ่ายตรงนี้
ภารกิจของการเก็บหอยเสร็จแล้วครับครอบครัวตัวเราแล้วก็ และเทนครับก็เดินทาง ขึ้น จากบ่อแล้ว จากสระแล้วนะครับ จะกลับบ้านกันแล้วเป็นไงบ้างน้องปัดเป็นไงบ้างครับ โอเคไหม ตัวเปียก <laughs> โอ้โห นะครับนี่แหละครับภารกิจ
เป็นแบบนี้ค่ะ
หนักไหมครับ เป็นไงบ้างครับบรรยากาศ ความรู้สึกในการเก็บหอย
หอย
อ่ะไป